ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ เกมกระเตาะหางสะดำคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนี่เตะหอบเลิกไปกลับอยู่ 200,000
โอ้ยมันสิคอย
หอบเลิก ລະຫວ່າງສັ້ນກັບແນ່ນ້ອຍ ແລ້ວກະຕາຍກັບຫຼ້າ.
โอ้ย นี่นะมันสิ
ເຕະ 2-2 ແພ້ 2-2 ໄປກັບຢູ່ 200,000 ກີບ. ຕາຍເສີບມາ ສັ້ນຕັ້ງຂຶ້ນ ຍົກຂຶ້ນ ປາດລົງຮຽບຮ້ອຍ ຢອດ. ຄະແນນ 3-4. ສັ້ນເສີບເຂົ້າໄປ ຕິດນາງບໍ່ຂ້າມ. ຄະແນນ 4-3. ຕາຍເສີບມາ ຕິດນາງຄືກັນ ບໍ່ຂ້າມ. ອັນນີ້ ສັ້ນເສີບເຂົ້າໄປ ຕາເປີດຂຶ້ນ ຕາຍປາດເຂົ້າມາ ຕິດນາງ. ຄະແນນ 4 ເທົ່າ. ເສີບເຂົ້າໄປ ລົງລູກນີ້. ຄະແນນ 4 ເທົ່າ. ເສີບເຂົ້າມາ ສັ້ນ ຢອດລົງ ແຕກລູກນີ້. ຕໍ່ 4 ເສີບເຂົ້າມາ ສັ້ນຕັ້ງຂຶ້ນ ສັ້ນແບັກລົງໄປຮຽບຮ້ອຍ. 4 ຕໍ່ 5 ເສີບເຂົ້າໄປ ລຽບເສັ້ນ ຕາຍສົ່ງຂຶ້ນ ຫຼ້າ ຢັນລົງມາ. ເຕະ ຕົງນີ້ແຕກ ແໜ້ນ 6 ຕໍ່ 4. ແນ່ນ້ອຍຕັ້ງຂຶ້ນ ເປີດ ແກ້ໄຂໄປ ຂ້າມ ຕາຍ ແກະຂ້າມມາຄືເກົ່າ ແນ່ນ້ອຍ ສັ້ນ ຕົງນີ້ວ່າຈະໄດ້ ຕິດນາງບໍ່ຂ້າມ. ຄະແນນເທົ່າໃດ? 7-4 ເປີດຂຶ້ນ ຢອດເຂົ້າໄປ ເຕະລູກນີ້ ຕິດນາງຄືກັນອີກ ບໍ່ຂ້າມ. 7 ອອກ ຄະແນນ 7 ຕໍ່ 4 ເສີບເຂົ້າມາລຽບຊ້າຍ ມຸງລົງ ແຕກລູກນີ້. ແມ່ນ 4 ຕໍ່ 7 ເສີບເຂົ້າໄປ ຕາສົ່ງຂຶ້ນ ມຸງລົງມາຮຽບຮ້ອຍ ຢູ່ລະຫວ່າງກາງ.
คะแนน7-4เติมเข้ามา ปาดลงลูกนี้ติดเกี่ยวลาว่าจะได้มุง ยังได้อยู่มุงลงคือแตกลูกนี่ คะแนน7-5หยอดเข้าไป คะแนน8-5 เติมเข้ามา ทางขึ้น หยอด แตกลูกนี่ เปลี่ยนคะแนน5-8เติบเข้าไป ลงเกินลามุงเข้ามาเกี่ยวได้ มุงลงเรียบร้อย คะแนน6-8คะแนน6-8ลงเกินปาดลงตรงนี้เกี่ยวได้ ยังเกี่ยวได้เหนียวลงเกินเตะซันแบ็กเรียบร้อย7-8สูสี ลูกเดียวท่าน เกี่ยวได้หลังตีนล้น เตะซันแบ็กลงมาเกี่ยว แน่น้อยเตะหยอดตรงนี้เดียวโอ้ยังอยู่ เกี่ยว เตะ ลงเกิน ซันแบ็ก โอ้ออก คะแนน8-7ทางคืนเตะลูกนี้ติดนางบ่ขาม คะแนน9-7ปลายเสือเข้ามาแอน้อยส่งขึ้น ยอดปาดลงลูกนี้เรียบร้อย7-9ท่านเสือเข้าไป ลาส่งขึ้น โอ้แตก ที่คะแนน0-0ลาเปิดขึ้น อีกลูกหนึ่งเตะลงมาบอกขาม คะแนน1-0ทางนี้นำไปได้ เออก็ไปติดนางบอกขาม0-1ออกลูกนี่ ต่อ0บอกขาม ตัดมาที่คะแนน3-1ยัง2หน่วยเกม ตายกันมาเกี่ยวติดเกี่ยว เกี่ยวได้โอ้ยหลังตีนโอ้ยบอกขาม คะแนน1-3 เสือก็มา แน่น้อยเปิดเขื่อน ป่าลงดูนี่เกี่ยวได้ ออก คะแนน 3-1 ป่าลง แตกลูกนี่ คะแนน1-3 สั้นตั้งเกิน ส่งเขือปาดลงยอด ยังได้อยู่ ออกลูกนี่ คะแนน
1-3
3-1 ตีน
อันนี้บอกเบิด
แต่คะแนน4-1ลูกเดียวเกม ปาดลงเกี่ยวได้ ไปฝังเลยลูกนี่ งามหลายจบเกม